สกัดรถตู้เลยขอ2 unit ไปอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยเผื่อมีคนอยู่ส่วนที่เหลือเอารถตู้
ขอระดับความรุนแรงกับรถตู้ ตรวจปกติไปก่อน
ตรวจปกติไปแล้วเขายิง
ว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอต
ไม่มีใครดูโรงพยาบาลเลยตอนนี้
อยากขึ้นไปเป็น top pop star everybody try to be that hustler hot เหรอ
เออไปกับเขาด้วย
กันโตที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอต
หยุดหยุด
ฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop star everybody try to be that hustler hot เหรอ
อัดยาแล้ว
ที่อยู่ในบล็อกเหรอคุยอะไรกันนักไอ้สัตว์
suspect กำลัง foot belt ไปที่โรงพยาบาล
พวกเด็กวัดชอบเดินมาดักทำเด็กฮิปฮอปเดินไม่ถนัดอวยมึงอวยกันเกินไปหนักอวดรวย
หยุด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  อยู่เฉย
ที่ไร้ระดับทักว่าเสี่ยวมึงไม่ต้องวีนเกี่ยวมันลื่นมึงไม่ต้องปีนช่วยอะไรผมอยากได้ไหมช่วยรีบๆไป
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
อยู่กับเพื่อนกูไม่ต้องปีนดูแค่เพื่อนกูไม่ต้องลีนหยิบเลยเพื่อนถุงไม่ต้องซีนพาขึ้นที่สูงแบบไม่ต้องปีนหลบไปดีไอสัตว์พวกเอื้อนเป็นเสี่ยวออกไปจากเลนทำเพลงเอาใจไว้ใส่ auto-tune พวกแม่งอย่างเลมย้อนไป10 ปีก่อนสไตล์มึงชั้นต่ำ that's the shame คิดว่าใหม่ไม่ปิดเขาทำมาก่อนไอสัตว์ the same กูไม่เที่ยวไปด่าคนอื่นว่าไม่ทำเงินจากเพลงไม่ใช่ฝ่ายธรรมะกูไม่ใช่พระกูไม่ใช่เณรมึงคงคิดว่าหล่อถ้าไม่ได้พ่อมึงก็แค่เดนไหนอะพวก
Suspect foot belt ขับละ
จะไล่กูออกให้ไปจากเกมอ๋อฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไป
วิ่งไปขวามือละ
อยู่ลานจอดรถ
Everybody try to be that hustler hot เหรอไม่รู้จักกันเต้าที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนาย
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
เหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไป
วิ่งลงไปกลับทางเดิมกลับทางเดิม
Everybody try to be that hustler hot เหรอไม่รู้จักกันเต้าที่อยู่ในบล็อกเหรอห่วยไอ้เหี้ยใหญ่พูดไปมันก็เหนื่อยที่มึงทำมันไม่พูดด่าไปมันก็เปื่อยแม่งกูคิดว่ามันเท่กันเป็นเทรนแบบเหี้ยเดี๋ยวก็โยกเดี๋ยวก็เย่ย่อกันลงไปที่เตี้ย
สติคนหนึ่งหายไปจากโรงพยาบาลแล้ว
มึงเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยจังหวะไอ้น้องมึงมันแว้นจังหวะไอ้น้อง
ได้ไงอะบอส
จังหวะไอ้น้องพวกมึงมันแก๊งสวะไอ้น้อง
แอร์ไม่แอร์
เอาแต่ฟองเล่นหูเล่นตาจังหวะจะร้องเพื่อนไม่เน้นกูเน้นแต่คล้องมึง
หยุดไม่หยุด บอกให้หยุด หยุด หยุด อย่าวิ่ง
ควันดำทำพ่อมึงไฟเลี้ยวพังทำพ่อมึงโชว์พลัง
ไม่จำกัดจริงๆนะ
ฟังคำพ่อมึงเหรอมึงไม่น้อมนำคำพ่อมึงเหรอ
หยุด
เหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น
พอได้เลยเดี๋ยวผมไม่หยุดหรอกเดี๋ยวพอเดี๋ยว
Everybody try to be that hustler hot เหรอไม่รู้จักเกตโต้ที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอ
เอาไปเอาไปเอาไป
เลิกกันไปกี่ช็อตพวกนายอะช็อตเหรอฮอตเหรอถ้าเป็นไม่รู้จักโดน give a fuck เหรอช็อกเหรอให้ที่จวนในมือเมื่อกี้คือป๊อกเหรอ
ต้องไปดูที่มันเป็นแค่คนเดียวใช่ไหม
สองคน
แอร์ไปดูตรงทางนู้นเลยช่วยเว้าหน่อย
ไม่ทราบ
หยุด